ณ คืนเดือนแรมที่ท้องฟ้าในเมืองแพร่เมื่อสนิทเป็นพิเศษ ในลานวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง มีโคมลอยกระดาษสาที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นอย่างงดงาม รอคอยการเดินทาง มันมีนามว่าดารา ดาราถูกสร้างขึ้นโดยช่างฝีมือผู้ชำนาญ ลวดลายบนตัวมันละเอียดอ่อน และโครงไผ่ก็ถูกดัดอย่างสมส่วน มันรู้ดีว่าชะตาของมันคือการได้ขึ้นไปเป็นดาวดวงน้อยบนท้องฟ้าในค่ำคืนนี้ มันเฝ้ารอคอยอย่างตื่นเต้นที่จะได้เปล่งแสงอวดความงามของตน เมื่อถึงเวลา เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งได้จุดเปลวเทียนที่อยู่กลางลำตัวของดารา ความอบอุ่นพลันแล่นไปทั่วร่างกระดาษสาทำให้มันพองตัวขึ้นอย่างช้าๆ ดารารู้สึกมีชีวิตชีวาเป็นครั้งแรก มันรู้สึกถึงพลังที่กำลังจะพาตนทะยานขึ้นสู่เบื้องบน เด็กหญิงอธิษฐานด้วยแววตาที่มุ่งมั่น ก่อนจะค่อยๆ ปล่อยมือออกจากโคม ดาราลอยสูงขึ้น สูงขึ้นอย่างนุ่มนวล มันมองลงไปเห็นผู้คนตัวเล็กลงเรื่อยๆ และมองขึ้นไปเห็นหมู่ดาวระยิบระยับอยู่ใกล้เข้ามา มันล่องลอยไปกับสายลมยามค่ำคืนอย่างมีความสุข รายล้อมไปด้วยเพื่อนโคมลอยดวงอื่นๆ ที่ส่องสว่างเป็นสายธารแห่งแสงบนฟากฟ้า ช่างเป็นช่วงเวลาที่งดงามและน่าภาคภูมิใจที่สุด แต่แล้วขณะที่ลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ดาราก็สังเกตเห็นโคมลอยที่อยู่เบื้องหน้าบางดวงเริ่มสั่นไหว เปลวไฟของมันเริ่มริบหรี่ลง ก่อนจะมอดดับและร่วงหล่นลงสู่ความมืดเบื้องล่างอย่างเงียบงัน ความกลัวพลันก่อกุมหัวใจของดาราเป็นครั้งแรก ข้าไม่อยากดับ ข้าไม่อยากตก ช่วงเวลาที่งดงามเช่นนี้ ข้าอยากจะลอยอยู่บนฟ้าเป็นดวงดาวเช่นนี้ตลอดไป ความคิดที่จะต้องมอดไหม้และร่วงหล่นทำให้มันทุกข์ทรมาน มันพยายามกักเก็บความร้อนไว้ ไม่ยอมให้เปลวไฟลุกโชนอย่างเต็มที่ เพื่อหวังจะยืดเวลาของตนออกไปได้ ทันใดนั้นเอง เปลวเทียนที่อยู่ภายในตัวมัน ซึ่งนิ่งสงบมาตลอด ได้เอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่อบอุ่นว่า สหายเอ๋ย เจ้ากำลังกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จนลืมความสุขของการเดินทางในขณะนี้ไปเสียแล้ว แต่ข้ากลัวความดับสูญข้ากลัวการร่วงหล่นสู่ความมืด เปลวเทียนตอบกลับอย่างสงบว่า ความงดงามของเราไม่ได้อยู่ที่การลอยอยู่บนฟ้าตลอดไป แต่อยู่ที่การได้ส่องสว่างอย่างเต็มที่ในชั่วขณะนี้ หน้าที่ของเจ้าคือนำพาคำอธิษฐานและแสงสว่างขึ้นมาให้สูงที่สุด ส่วนหน้าที่ของข้าคือมอบพลังให้เจ้าได้ลอยขึ้นไป เราต่างทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ที่สุดในเวลาที่เรามี หากเจ้ามัวแต่กลัวจุดจบ เจ้าจะพลาดความงามของหมู่ดาวรอบกาย พลาดความรู้สึกสงบของการล่องลอยไปกับสายลม การเดินทางของเราจะสมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อเรายอมรับจุดสิ้นสุดของมัน การปล่อยวางความกลัว คือสิ่งที่ทำให้แสงสุดท้ายของเราสว่างไสวที่สุด คำพูดของเปลวเทียนทำให้ดาราได้สติ มันตระหนักว่าที่ผ่านมาตนมัวแต่ยึดติดกับอนาคตที่น่ากลัว จนลืมดื่มด่ำกับปัจจุบันขณะอันแสนวิเศษ ดาราเลิกกังวล มันปล่อยให้เปลวไฟลุกโชนขึ้นอีกครั้งอย่างเต็มที่ ร่างกายของมันสว่างไสวยิ่งกว่าครั้งไหน มันมองดูดวงดาวรอบกาย มองดูเพื่อนโคมลอยที่ยังคงร่วมเดินทาง และมองดูโลกเบื้องล่างด้วยหัวใจที่สงบและยอมรับ ในที่สุดเมื่อเชื้อเพลิงของมันหมดลง เปลวไฟได้สว่างวาบเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะค่อยๆมอดดับไป ดารารู้สึกเบาโหวง และค่อยๆร่วงหล่นลงมาอย่างช้าๆ แต่ในใจของมันไม่ได้มีความกลัวอีกต่อไปแล้ว มีแต่ความรู้สึกขอบคุณที่ได้ทำหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ในช่วงเวลาที่แสนงดงามหนึ่ง คติธรรม ชีวิตก็เปรียบเสมือนโคมลอย คุณค่าและความงดงามที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะลอยอยู่ได้นานแค่ไหน แต่อยู่ที่การได้ส่องสว่างอย่างเต็มที่ในปัจจุบันขณะ และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเมื่อถึงเวลา ความสุขที่แท้จริง เกิดจากการทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ที่สุดในชั่วขณะหนึ่ง ไม่ใช่การยึดติดอยู่กับชั่วขณะนั้นตลอดไป